สวัสดีครับลูกค้าชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ 5D ตลาด AC สายไหมขอพาคุณลูกค้ามารับชมรีวิว การติดตั้งพรมหนัง 5D ใน Benz E250 W212 นะครับรุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะครับคุณลูกค้าจะมีซันรูฟนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ E250 อยู่นะครับถ้าจะสั่งพรมช่วยดูให้ผมนิดนึงว่าหลังคามีซันรูฟไหมนะครับมันจะแตกต่างภายในจะแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวพาคุณลูกค้ามาดูเนื้อ วัสดุหลังจากที่ติดตั้งไปแล้วให้คุณลูกค้าดูความละเอียดของชิ้นงานนะครับติดตั้งโดยช่างที่มีประสบการณ์กันจริงๆนะครับเจ้าของร้านติดตั้งเองครับ นะฮะทุกรถทุกคันผมจะต้องผ่านมือผมจะต้องติดตั้งเองทุกคันนะครับแล้วให้คุณลูกค้าดูเนื้อหนังกันแบบใกล้ๆชัดๆนะครับของเราเป็นหนังแท้นะครับเกรด XPE 2 ชั้นนะครับพร้อมกับหนามกันลื่นครับคุณลูกค้านะครับให้คุณลูกค้าดูเนื้องาน Benz E250 W212 ครับคุณลูกค้าที่ใช้รถรุ่นนี้กราบเรียนเชิญนะครับผมสนใจพรมปูพื้นรถยนต์แบบเข้ารูปตรงรุ่นนะฮะปูติดตั้งเข้าไปแล้วนอกจากได้ประโยชน์แล้วยังสวยงามอีกนะครับ ยังให้ความสวยงามเพิ่มความหรูหราอีกต่างหากนะครับคุณลูกค้า ให้คุณลูกค้าดูความละเอียดนะครับ หนังตัวนี้ที่เราใช้เป็นหนังเขาเรียกว่าเป็นหนังแท้นะครับ XPE 2 ชั้นบวกหนามกันลื่นนะครับคุณลูกค้าแนวตั้งกันส้นรองเท้าปูเต็มครับคุณลูกค้าครับ แนวตั้งกันส้นรองเท้าปูเต็มนะครับแล้วที่สำคัญนะครับคุณลูกค้า ไม่ปิดช่องแอร์นะครับเว้าเปิดช่องแอร์ให้คุณลูกค้าด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหาพรมปูพื้นรถยนต์ของรถรุ่นนี้อยู่กราบเรียนเชิญครับหน้าร้านเราอยู่ที่ตลาด AC Plaza สายไหมนะครับคุณลูกค้านะครับตลาด AC Plaza สายไหมเขตสายไหมนะครับปักหมุดไม่ได้เลยครับชัยประสิทธิ์ออโต้ครับคุณลูกค้าตลาด AC นะครับจอดหน้าร้านเลยนะครับติดตั้งฟรีไม่มีค่าแรงบวกเพิ่มนะครับคุณลูกค้าครับติดตั้งฟรีไม่มีค่าแรงบวกเพิ่มนะครับผม เรามาดูด้านซ้ายนะครับด้านซ้าย นั่งซ้ายนะครับคุณลูกค้า ข้างเบาะเก็บงานให้เรียบร้อยปักหมุดให้เรียบร้อยครับคุณลูกค้า เน้นความละเอียดเน้นการติดตั้งที่แบบใส่ใจในการติดตั้งจริงๆก็กราบเรียนเชิญครับด้วยประสบการณ์15 ปีผมจะทำให้คุณลูกค้าได้ จะทำให้ลูกค้าดีทุกคันเท่าๆกันนะครับผมดูปูขึ้นไปครับคุณลูกค้า อูเต็มเลยนะ กระเป๋าใส่ของเว้าให้เรียบร้อยนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยครับคุณลูกค้าเลื่อนเบาะไม่ติดนะครับตัวนี้เลื่อนเบาะไม่ติดนะครับคุณลูกค้า Benz E250 W212 สำหรับลูกค้าที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่กราบเรียนเชิญครับติดตั้งฟรีไม่บวกเพิ่มนะครับ15 กิโลเมตรแรก บริการฟรีถึงหน้าบ้านนะครับโทรสั่งซื้อ 0626691928 0897676479 หน้าร้าน 021988179 ครับคุณลูกค้ากราบขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ